สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอกครับ
สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเบิร์ดครับ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงแนนค่ะ พบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการนักปฎิบัติธรรมเค้าคุยกัน สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องหัวข้อเหนียวหนี้ทำให้จนค่ะ
ชัดเจน
<laughs>
<laughs> ตามหัวข้อเลยครับชัดเจน เหนียวเหนียวก็คืออะไรครับ เหนียวเหนียวนี่ก็คือ
ไม่ยอมชำระหนี้
เออ
จ่ายยาก
ใช่ หรือตะหนีเงี้ย ผมว่า บางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีหนี้แล้วเป็นไงครับเดี๋ยวเราค่อยชำระเป็นก้อนเลยทีเดียว ใช่ไหมบางคนก็คิดวางแผนแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวเราเอาทั้งก้อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปให้เขาเลยทีเดียวแล้วกันเนอะนะครับ แล้วช่วงถ้า
บางคนก็ขอเก็บไว้ก่อน
ใช่
ขอเก็บไว้ใช้เองก่อน
บางที เหตุปัจจัยมันบีบเงี้ยตัวเองต้องใช้ก่อนอะไรเงี้ยทำไงดีอะ
ก็เลยไม่ยอมไปจ่ายเขา
หนี้ที่หลัง หนี้ที่หลังอืม
ค่ะ
เขาเรียกว่าการจัดลำดับความสำคัญเป็นไงครับ เอาหนี้ไว้ที่หลัง แล้วก็เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคือเอาตัวเองเสพให้ตัวเองให้แบบใช่ไหมเสพให้พอก่อน บางคนก็แบบเดี๋ยวรอให้เรารวยก่อนอะไรเงี้ยหรือบางคนก็บอก ถูกหวยรวยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำบุญ บางคนก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับแบบเรียกอะไรนะ ต่อรองกันกับ พระไปไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ก็ขออันนี้เท่านี้เท่านี้นะแล้วเดี๋ยวติดสินบนไว้ก่อน
มาทำบุญเท่านี้เท่านี้
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาทำบุญเท่านี้เท่านี้
<laughs>
นะครับอันนี้คล้ายๆกันประเภทสภาวะจิตเหมือนกันถูกต้องไหมคือถ้าตัวเองยังไม่สุขสบาย ยังไม่พอ ก็ยังไม่ทำคนอื่นเดือดร้อนช่างเขา
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาก็คนประเภทแบบนี้ก็คือเห็นแก่ตัวประเภทหนึ่งเลย
เห็นแก่ตัว
ใช่ป่ะถูกต้องไหม
ค่ะ
ตอนที่เวลาตัวเองเดือดร้อนเป็นไงครับไปขอความเดือดร้อน ไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น
ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมนะครับคุณต้องนึกถึงใจเขาด้วยเขาก็ <laughs> ถ้าวันหนึ่งเขาใช่ไหมถึงเขาจะมีหรือเขาไม่มีเราก็ต้องคืนเขาอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเราใช่ไหมที่เราไปยืมทรัพย์เข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมครับในอดีตนะครับใน พระไตรปิฎกเคยพูดถึง เรื่องของ อะไรนะชูชก กับนางอมิตา จำได้ไหมชูชกก็คืออดีตกับชาติมาเกิดก็คือเป็น
พระเทวทัต
พระเทวทัตถูกต้องนะ อันนี้ มันมีเรื่องอยู่เรื่องก็คือ ชูชกเนี่ยครับหรือพระเทวทัตในอดีตนะครับ เพื่อนเขาเอาเงินมาฝากไว้แล้วตนเองสมัยนั้นเป็นขอทาน ใช่ไหมเขาขอไปเรื่อยเลยขอไปเรื่อยคราวนี้เพื่อนก็เอาเงินมาฝากไว้ นะครับคือเอาทรัพย์เอาของมีค่ามาฝากไว้กับตนนะครับแล้วตนเองก็เพื่อนก็ไม่ยอมมาเอาสักทีนะอยู่นานๆเข้าเป็นไงครับก็เนียนๆอันนี้
อุบไว้เลย
อันนี้มันก็ของเรานะมันก็อยู่มานานแล้วไม่ใช่ไหม
ครอบครองโดยปรปักษ์
ครอบครองโดยปรปักษ์ไปคราวนี้พอเอาทรัพย์เหล่านั้นมาใช้หมดแล้วครับ เพื่อนดันมาเอาทวงทรัพย์คืน ทำไงดีอะ
ยังมีให้เขานะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอ๊ะเรื่องนี้นี่ เอ๊ะมันสลับกันไหมเนี่ย
สลับกันครับก็คือชูไปทวงหนี้แล้วได้เมียมา
ใช่ไหม ใช่ ใช่ชูชกอะนั่นแหละอันนี้ผมจำสลับอันนี้ขอนั่นแหละขอโทษด้วยนะครับคือ ชูชกเนี่ยไปฝากเงินไว้กับเพื่อนนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงนะครับไปฝากเงินไว้กับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ได้มาใช้เงินหมดเรียบร้อยแล้ว สุดท้าย จะไปทวงเงินเพื่อนคืน เพื่อนไม่มีให้ ก็เลยเอาลูกสาวยกให้แทน
แล้วยกลูกสาวให้
ก็
ใช่
ยกนางอมิตามาแทนแล้วกัน <laughs> แล้วขออภัยจริงๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่า เวลาเรามีสมมุติถ้าเขามาฝากหนี้เอาไว้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บของเขาไว้เราต้องแยกให้ออกถูกต้องไหมอันไหนของใครของใครของใครถูกต้องไหม ถ้าคุณมีหนี้คุณไม่ใช้หนี้เป็นไงครับ กรรมก็ทำงานแบบไหนครับ เขาดูที่เจตนาของคุณ อ๋อนี่มันเจตนามันไม่ชำระหนี้นี่ เวลาวิบากมาส่งผลเป็นไงครับเอาแบบตรงตัวตรงตัวเลย คนเขายืมเงินคุณก็
ก็ไม่คืน
ไม่
เขาก็
ไม่
คืน
ไม่คืน
ได้คืน
เขาก็ไม่คืนเท่านั้นเองถูกต้องไหม
<laughs>
เพราะนั้นถ้าเขาไม่คืนคุณ คุณจะมีสภาวะเป็นไงครับ
ขาดสภาพคล่อง
เออ ก็มันก็จนไหมก็ทำให้จนนะ
ภาษาง่ายๆก็จน
ใช่
มันเหมือนวนลูปนะคะคือพอยิ่งไม่มีแล้วก็ไม่ให้ไม่คืนเขาอีกก็เราก็ยิ่งฝืดเคืองไปอีก
ใช่ ใช่ ใช่มันจะ
มัน
อืม
ยิ่งทำให้
ก็ไม่หลุด
ใช่มันจะวนลูปนี้
ไม่หลุดจากวงจร
ใช่มันจะลูปนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนจะดีปุ๊บพลังกุศลมาส่งผลนิดนึงเป็นไงครับสภาพคล่องกำลังจะดีแล้ว
ต้องมีอะไร
เดี๋ยวขอสภาพคล่องยาวๆแบบนี้เลยนะครับยาวๆ non stop เลยนะ มันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะว่าเราทำชั่วไว้มันก็มาตัดรอนอีก
จะ
คล่องแล้วใช่ไหม ตัดให้มันลำบากลงไปอีก เอาไอ้นี่พังไอ้นู่นพังใช่
ไอ้นู่นพังไอ้นี่พัง
มีเหตุปัจจัยให้เงินฝืดเคืองอีก <chuckles>
หรือมันรั่วไปทางอื่นก็ได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับพอมันรั่วเสร็จปุ๊บเป็นไงครับเอาแล้วคล่องไม่คล่องแล้วใช่ไหมคราวนี้ มันก็จะวนลูปไปอย่างนี้ไปเรื่อยเพราะนั้นคนที่ประเภทเหนียวหนี้เนี่ยเป็นไงครับสุดท้าย
จนลงเรื่อย
รู้ไหมมีแบบนี้ด้วยนะ แรกๆครับเป็นไงครับด้วยกรรมมาพาไปคนประเภทแบบนี้เป็นไงครับเวลาเขาจะบังคับให้ใช้หนี้ก็จะไปเจอเจ้าหนี้เป็นไงครับที่เป็นนักเลงโหดๆมายืนด่าหน้าที่ออฟฟิศมั่ง
ๆโอด
มาพังของที่ร้านมั่ง ใช่ไหมแสดงว่าคุณก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนพวกนี้เลยพอลาถ้าหากว่าคุณมีทรัพย์เป็นไงครับคุณก็เป็นคนประเภทแบบนี้เหมือนกัน ใช่ไหมแสดงว่าการใช้ชำระหนี้ของคุณเป็นไงครับ แย่มากเลยที่คุณเจอเจ้าหนี้แบบนี้ จริงไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชำระหนี้เป็นอย่างดีเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็โอเค
อืม
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไม่มายุ่งกับคุณเลยถูกต้องไหมแถมคุณเป็นลูกหนี้ชั้นดีด้วยถูกต้องไหมถ้าคุณตั้งใจให้เขานะส่วนหนึ่งของเราเราใช้ได้แค่ไหนเราเอาไว้ของเราแค่นั้นพอ
ไม่มายุ่งกับคุณ
ใช่ไหมส่วนของที่ของใช้หนี้อย่าไปยุ่งคุณไปใช้หนี้ไปถูกต้องไหม หรือ ยกตัวอย่างเนี่ยพอเขาวัดกันเนี่ยเขาวัดกันที่สภาวะของจิต อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมว่ามีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งทุกครั้งที่หมู่บ้านเขามาเก็บค่าใช้ส่วนกลางเนี่ยผมจะมีความไม่พอใจอยู่ในนั้น
อืม
แค่150 บาทเนี่ยนะผมไม่พอใจ อุ้ยแล้วเราก็มานั่งดูสภาวะจิตของเราอุ้ยนี่เราคือเราก็ตะหนีเหมือนกันนะเนี่ยผมก็มานั่งดูอุ้ยถ้าเราจะเจริญอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
อุ้ยศีลข้อ2เรานี่มันไม่ดีแน่นอนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องจำใจที่จะให้ถูกต้องไหมเพราะนั้นผมก็เลยมานั่งดูสภาวะจิตเอางี้
ไม่ดี ใช่
ผมรื้อใหม่หมดเลยเพราะผมรู้ว่าถ้าผมยังมีสภาวะจิตเป็นแบบนี้อีกเรื่อยๆเป็นไงครับ การชำระหนี้ผมเนี่ยแม้แต่แบบต้องไม่ต้องชำระค่าน้ำค่าไฟมีไหมบางคน มันจะแย่ถูกต้องไหม
ใช่
บางคนแบบผัดวันประกันพรุ่งไป2 เดือน3 เดือนเดี๋ยวค่อยชำระ ผมสร้างนิสัยใหม่เลย รู้ว่ามันจะต้องมีค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ค่าใช้ส่วนกลางเท่าไหร่ผมเตรียมไว้ก่อนเลยครับ พอเขามาเมื่อไหร่ครับนับวันเลยครับพี่เขามาเสร็จปุ๊บรีบเอาไปให้เขาเลย อย่างเงี้ย
ค่ะ
กลัวไม่ได้จ่ายเลย
ใช่คราวนี้คุณต้องแยกเลยนะของราษฎร์ส่วนหนึ่ง ของหลวงส่วนหนึ่ง อันที่มันเป็นของหลวงแล้วถ้าคุณตั้งใจไม่ชำระหนี้นะครับ เหมือนกันพอละ
ภาษี
ใช่พอละคุณจะไปถูกหวยถูกอะไรพวกนี้ คุณไม่ได้มีสิทธิ์เลยในนั้น
อืมอื
ถูกไหมเพราะคุณ
มอืม
มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่อะจริงป่ะ
อืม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 
คุณเป็นเหนียวเงินหลวงที่ต้องชำระให้หลวงใช่แล้วของหลวงเป็นของส่วนกลางอะจริงป่ะ
อันนี้ของหลวง ค่ะ
แล้วพอคุณจะไปเอาเงินส่วนกลางมาใช้ในการถูกหวยนะสมมตินะคุณไม่มี
อืม
อืม
โอกาสเลย
อืม
เนอะเหมือนอกุศลมันก็ยิ่งใหญ่ไปอีกเพราะว่ามันในเป็น
ใช่
เป็นหลวงของหลวงเลย <chuckles> ไม่ใช่แบบของคน
ใช่
ของคนหมู่มาก
หมู่น้อย
ใช่
อย่างภาษีอะไรแบบนี้
ค่า ภาษีค่าน้ำค่าไฟทุกเดือนผมฝึกแบบนี้เลยนะผมเตรียมไว้เลย
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่เตรียมรอไว้เลย แล้วเขากำหนดเข้ามาวันไหนใช่ไหมผมอะไม่ต้องไปรอจดหมายเข้ามาแจ้งเตือนเข้าไปเช็คดูเลย ฝึกนิสัยเราใหม่ในการที่เราชำระหนี้คราวนี้พอเราเริ่มชำระหนี้อย่างนี้เป็นแล้วเป็นไงครับสภาพคล่องมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ลูปเดิมแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยังคราวนี้นะครับหลายๆท่านมองภาพไม่ออกโอ๊ยงงไปหมดเลยทำอะไรไม่รู้เอางี้ทำการทดลอง2การทดลองการทดลองแรกครับคุณเหนียวหนี้คุณแบบเต็มที่ไปเลยสัก3เดือน นะครับหลังจาก3เดือนเสร็จแล้วคุณลองมาดูผลกระทบของคุณเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคราวนี้พอหมด3เดือนเสร็จปุ๊บหมดไตรมาสหนึ่งแล้วใช่ไหม3เดือน คุณมาทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้หนี้ให้เป็นระบบเลยเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วอีก3เดือนแล้วคุณเห็นผลความแตกต่างเลย2อย่างนี้ ลองดูนะครับ
จริงๆมันเหมือนเป็นการเอาชนะใจตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะที่แบบว่าเราไม่แบบเห็นแต่ความสุขสบายของตัวเองหรืออะไรเงี้ย
ใช่
ก็ต้องทำไปตามหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายเขา
ใช่ขอให้คุณชนะใจตนเองชนะความสุขสบายได้เท่านั้นใช่ไหม คุณก็รอดแล้วใช่ไหมบางอย่างให้คนอื่นเขาไปก่อนก็ได้เราทีหลัง
ค่ะ
ก็ได้ใช่ป่ะ ถ้าคุณเสียสละแบบนั้นได้เป็นไงครับ เวลากุศลมาส่งผลเป็นไง คุณเนี่ยคนแรก
ได้ก่อน
สมมุติถ้าใน30คนเนี่ยคุณแบบ เอาผมยอมเสียสละผมรอทีหลังได้ เวลากุศลมาส่งผลคุณคือคนแรกที่ถูกเลือก ใน30คนนั้นนะใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับอันนี้เหนียวหนี้ก็มันจนแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม นึกถึงใจเขาใจเราอะใช่ไหม เราสัญญากับเขาไว้แล้วเราจะจ่ายชำระแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณก็ทำตามสัญญาไปเท่านั้นเอง เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อื่นๆอีก
ถ้าไม่มีจริงๆถ้าไม่มีจริงๆก็น่าจะต้องเหมือนไปพูดกับเขาไปขอพักผ่อนให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ถ้าคุณไม่มีจริงๆเป็นไงครับไปตกลงขอเปลี่ยนเงื่อนไขได้ขนาดแม้แต่แบงก์อ่ะ
ค่ะ
คุณติดหนี้ธนาคารอยู่เงี้ยคุณยังไปขอ
ธนาคาร โควิดอะไรอย่างงี้
คุณยังไปขอปรับลดไปสร้างปรับอะไรนะเรียกลดโครงสร้างหนี้ใหม่
โครงสร้างหนี้
ก็
ปรับปรุง
ค่ะ
สามารถทำได้ <laughs> อยู่ที่ว่าคุณกล้าพูดความจริงหรือเปล่านั่นเอง คุณก็บอกเขาไปตามความจริงผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตอนนี้สถานะผมเป็นยังไงให้เขาช่วยเหลือให้เขาช่วยวางแผนให้เขาช่วยคิดยังได้เลย
ค่ะ
แบงค์เขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับคุณถูกต้องไหมว่าแบบเฮ้ยคุณหาได้เดือนหนึ่ง50,000คุณต้องเอามาให้ผมหมดเลยนะ50,000เขาก็ให้คุณอันนี้นะส่วนที่คุณกินคุณใช้เขาคำนวณมาให้แล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
อันนี้จริงอันนี้มันเรื่องของศีลข้อ2ถูกต้องไหมมันเรื่องของความตระหนี่ อย่าลืมนึกถึงใจเขาใจเราใช่ไหมถ้าคุณทำได้นะครับถ้าคุณแบบ
ค่ะ
สร้างนิสัยใหม่ในการชำระหนี้ให้มันถูกต้องนะครับ แล้วสภาพคล่องทางการเงินคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น อันนี้มีนักเรียนในกลุ่มว่าไปทดลองกันหลายคนแล้ว จากไม่มีอะไรเลยเริ่มต้นจากศูนย์เลยกินไข่มาก่อน ทุกวันนี้เขามีเงินใช้หนี้ ได้แล้วกัน นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากไม่น้อยมันไม่น้อยมันก็อยู่ที่บุญกุศลที่คุณสร้างมาด้วยใช่ป่ะ บางคน ทำทานด้วยอาหารมาอย่างต่อเนื่องทุกวันกุศล คุณก็สามารถหากุศลทางด้านอาหารได้ สามารถทำอาหารเอาไปต่อยอดหาทรัพย์มาได้ด้วยจากอาหารก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณก็เอาพวกนี้พอคุณได้บุญมาเสร็จปุ๊บคุณก็แจกจ่ายอันนี้ส่วนเราต้องใช้ส่วนนี้ใช้ชำระหนี้ใช่ไหม พยายามสร้างนิสัยนะครับนึกถึงเจ้าหนี้เป็นอันดับแรกก่อนเลยเหมือนที่มีคำอะไรนะ คำเขาเรียกคำอะไรนะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะความไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ นั่นแหละเขาเรียกคำอะไรนะ
พุทธศาสนสุภาษิต
ใช่สุภาษิตใช่ไหมครับ ตอนเรียนนักธรรม ตรีกับนักธรรมโทก็มี <laughs> นั่นแหละผมก็มีอย่างนี้เลยเคยนั่นแหละจะเคยจดไว้เลยในนี้แล้วเดี๋ยวเขาต้องให้ไปแต่งโครงกระทู้ก่อนใช่ไหม
หนี้นี้เรื่องใหญ่เป็นหนี้บวชไม่ได้
ใช่ จริงจริงจริงอันเนี้ยตอนเขาญัตติถามพระใช่ไหมถามคนที่จะบวชใช่ไหม นั่นแหละที่
เป็นหนี้ไหม
กุฏทั้งเป็นโรคไหมเป็นโรคเกี่ยวกับพวกนี้ไหม แล้วก็บอกนัตถิพันเตไม่ได้เป็นพระเจ้าค่ะอะไรใช่ไหม แล้วก็อะไรนะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาจะถามอยู่10ข้อเขาเรียกว่าถามอันตรายิกธรรม นะครับจะถามอยู่10ข้อในนั้นมีถามด้วยว่าเป็นหนี้หรือเปล่า
หนี้มัน
เราก็ ไม่ได้เป็นพระเจ้าค่ะอะไรเงี้ยว่าไปขออนุญาตพ่อแม่มาบวชยัง อามะพันเตขอแล้วครับ แบบนี้ใช่ไหม
อืม
นะครับก็อย่างน้อยๆนะเป็นหนี้คุณก็ละความตระหนี่สร้างนิสัยใหม่ไปนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเอง แต่บางคนก็บอกว่าโอ้แต่มันบีบหัวใจนะ เอาแล้วเราจะเอาที่ไหนใช้อ่ะ ก็อดไงครับ <laughs> ใช่ป่ะคุณก็อดแล้วคราวนี้คุณก็เลือกว่าอันไหนมันจำเป็นในชีวิตคุณ ความสำคัญในชีวิตคุณใช่ไหมบางอย่างก็ตัดทิ้งไปได้อย่างเงี้ยสมมุติถ้าหากว่าแบบคุณกำลังแบบฐานะกำลังแย่อยู่เป็นหนี้อยู่ใช่ไหมคุณก็รู้ใช่ไหมว่าถ้างั้นเราต้องเตรียมอาหารไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่เตรียมอาหารไว้เนี่ยเวทนามาแน่นอน ส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ไปส่วนหนึ่งก็จัดการเรื่องอาหาร ต่อไปก็ถ้าคุณมีค่าเช่าที่อยู่อาศัยคุณก็เตรียมที่อยู่อาศัยไว้ถูกต้องไหมปัจจัยสี่เอาหลักๆไว้ก่อนใช่ไหมที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ใช่ไหมแล้วก็อาหารใช่ไหมอาหารน้ำดื่มใช่ไหมส่วนที่อยู่อาศัยมันก็มาพร้อมกันกับอะไรครับ ค่าน้ำค่าไฟมันมาหมวดเดียวกันคุณก็ต้องกันอันนี้ไว้ก่อนที่เหลือเป็นไงครับความสุขสบาย Netflix อะไรของคุณ ตัดไปก่อน
ตัดได้
ยกเลิกไปก่อนตอนนี้ถูกต้องไหม
ค่ะ
ความสุขของคุณตอนนี้รอไปก่อน นะครับ
ค่ะ
คราวนี้
เหมือนถ้าเราพยายามจะทำแล้วแบบชนะใจตัวเองได้เดี๋ยวช่องทางมันก็จะค่อยๆมาเอง
ใช่ พอคุณชนะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเป็นไงครับ มันพอเราคุณทำไปเรื่อยสักพัก
ก็จะ ค่อย
มันจะมีช่องเอ้ยมันสามารถไปต่อนี้ได้อีก มันจะทำให้คุณหารายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม คนที่เขามีบุญนะครับตอนช่วงโควิดเนี่ย คนอื่นเขาได้รับผลกระทบใช่ไหมคนที่เขามีบุญเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับแถมรวยขึ้นกว่าเดิมก็มี
ค่ะ
ผมตอนที่ช่วงโควิดระลอกแรกผมก็บวชเป็นพระอยู่ คิดว่าผมว่าตอนแรกผมก็คิดว่าคงไม่มีใครใส่บาตรหรอกมั้ง ที่ไหนได้ครับ เยอะเหมือนเดิมครับ สายผมนี่คือหม้อข้าว ใบใหญ่ๆเขาเรียกเบอร์อะไรเบอร์40หรือเบอร์60ครับ นั่นนะผมว่าสายผมอะครึ่งหม้อครับ เลี้ยงในทั้งวัด ปิ่นโตอีก
ค่ะ
ประมาณอีกสักเกือบ10เถา แล้วก็ตะกร้าใส่ขนมครับตะกร้าซักผ้าใบใหญ่ครับ นั่นแหละตะกร้าใส่เสื้อผ้าใบใหญ่ขนมอีกตะกร้า กับข้าวอีกกะละมังใหญ่ๆครับเลี้ยงได้ทั้งวัดหมาแมว <laughs> ผมสายเดียวนะ นะครับก็ฝากไว้แล้วกันเนาะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นะมีหนี้ก็ใช้หนี้ก็ตั้งใจใช้ดีๆนะครับบริหารจัดการดีๆแล้วเดี๋ยวคุณจะรอดนะครับ อันไหนที่มันตัดได้ก็ตัดทิ้งไปนะครับแล้วเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีแต่ถ้าคุณไม่ใช้แล้วคุณยังเหนียวอีกไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะติดลูปนี้ต่อไปอีกนะครับหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหนักไปจนถึงคุณไปเจอเจ้าหนี้แบบมายืนด่าหน้าบ้านนะ นะครับ โอเคอ่ะก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับมีหนี้ก็ใช้หนี้เขาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไปลาดีกว่าครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านทางเลขบัญชี QR Code YouTube Member และ Super Thanks สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ